ก็สวัสดี เอฟ ซี สถาปนิก ทุกๆสาขาทุกๆอาชีพ มื้อนี้อาจารย์ก็มีพระสมเด็จ เออวันพระสมเด็จเว้ยขุนแผน ขุนแผนผงพายกุมาร หลวงปู่ทิม มา ให้เพื่อนๆได้ชม ศึกษาไปพร้อมๆกัน ขุนแผนพายกุมารปู่ทิมจะมีหลายรุ่น แต่ว่านี่ จะเป็นรุ่นเก่า เออก่อนปีสิบห้า ด้านหลัง ด้านหลังจะมีเหรียญ แต่ว่า ถือแกะออกไปแล้ว ก็เลยพา สถาปนิกเข้ามา ส่อง เออ ส่อง เพื่อศึกษา ศึกษา เพื่อจะได้เก็บสะสม ว่า ขุนแผนพายกุมารปู่ทิมนี่จะมี หลายรุ่น เฮ็ดออกมาใหม่ก็หลายแต่ปีสองพัน ห้าร้อยสิบห้าก็ จะบ่เป็นลักษณะนี้ นี่ก็เป็นอีกขุนแผน อีกแบบหนึ่งก็เรียก รูปลักษณ์ ลักษณะสีก็เลยพาเพื่อนๆมาส่อง อาจารย์ก็บ่ถนัดดอกแต่ว่ารู้ว่า ขุนแผนพายกุมารองค์นี้มันจะเป็นขุนแผนเก่า ก็เลย พาเพื่อนๆมาส่องศึกษา ด้านหลังก็ ก็จะเป็นเหรียญ เหรียญปู่ทิมยันหายันหา คือห้อยเหรียญนี่คือ ถือแกะออกไปแล้ว ถือแกะออกไปแล้ว เนื้อ สำหรับผู้ที่ชอบส่องพระ ศึกษาแล้วก็เก็บสะสมเราต้องศึกษาหลักวิชาการนำ เก็บพระ พระเก่าพระใหม่เราก็ต้องศึกษา เพื่อเป็นวิทยาทาน เป็นความรู้เจ้าของล่ะ เพื่อจะได้เก็บ สะสม สำหรับผู้ที่ มักสะสมพระ หรือ สะสมของเก่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญเป็นครูบาอาจารย์ต่างๆที่ ที่เก่าๆที่เรา อยากจะเก็บสะสม อาจารย์ก็เลยมี พระ มา ศึกษาให้เพื่อนๆได้ชมกัน มื้อนี้สิพาชมสอง เบื้องด้านหลัง สีสันวันนะ ก็บ่ ถนัดดอกเพราะว่า ก็ชอบเก็บแต่ พระเบญจ อันนี้ว่ามันเก่าก็เลยมาส่อง ส่องให้เพื่อนๆเราได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน เพื่อเป็นความรู้ เก่ากีเก่าเก๋ ซุมื้อมันเก่าเก่าเก๋ก็หลายเราส่องเบิ่ง อันนี้ก็เป็นขุน ขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่ทิม เขาเจ้าเอามาโผดแต่ว่าเขาเจ้านอนบ่หลับว่าซั่นก็เลยมาฝากไว้วัดก็เลยส่อง ก็คิดว่าจะเป็นของเก่าอยู่นะก็เลยพา เอฟ ซี เฮานี่ศึกษา แต่ว่าก็สิบ่เก่าปานใดดอก ลอง ปี สองห้าสิบห้านี่แหละอย่างเก่าก็เลย เลยก็สิอันนี้เป็น องค์หนึ่งเดี๋ยวจะพาให้ชมชมต่อโลด ว่ามีสอง อ่า นี่พา เอฟ ซี เฮาชมอีกคือเก่า เอ่อ เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะ เออ ว่ามันเก่าก็เลย พา เอฟ ซี เฮาส่องเลย เนื้อ อัปปะกาบ่ หลวงพ่อเดิม รุ่นแรก อืม รุ่นแรกจะมีอันรอยตะไบเด้ ตะไบเขาเจ้าแต่งอย่างดี รอยแต่งตะไบ ทั้งหลังจะมี อยู่ฐานจะ เอ่อ มีรอยจานพร้อม กล้องอาจจะ เห็นชัด บ่ชัด จะมีรอยจาน อืมอืม นั่นรอยจาน มันเหลี่ยมบ่นั่นน่ะ นั่นเห็นรอยจานเนาะ แบบนี้จังเห็น มีรอยจาน ศึกษา ผู้ที่ชอบศึกษาเก็บสะสม นี่เป็น รุ่นแรกของเพิ่น เพราะว่าเก่ากิ่งนะก็เลยเอามา เอ่อถ่ายทำ ให้ เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งหน่อย หาเบิ่งยาก ว่าหาเบิ่งยากนั่นล่ะก็เลยเอามาให้เพื่อนๆเฮาได้ ได้ชมไปพร้อมๆกัน รอยตะไบ แต่ละรุ่นแต่ละแบบแต่ละ ครูบาอาจารย์ เราก็ชอบ ชอบบ่คือกันคือว่านั่นล่ะเลยเอามาให้เบิ่ง เบิ่งเพื่อจะได้ศึกษา หลวงพ่อเดิม คลิปนี้ บ่ได้เอาเบญจมาส่อง เอาเหรียญครูบาอาจารย์เฮา หลวงพ่อเดิมรูปรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมรูปหล่อหลวงพ่อเดิม เนื้อปากกา เก่า มีรอยจานพร้อม รอยจานก็ให้เบิ่งไปแล้ว มันเหลี่ยม ผู้ที่ชอบ สะสม ศึกษาไปพร้อมๆกันล่ะ เพื่อนๆ ผู้ที่ชอบสะสม ครูบาอาจารย์เฮา นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง สำหรับ เพื่อนๆเราได้ศึกษา หลวงปู่ เดิม หลวงพ่อเดิม กับ ขุนแผน พายกุมาร ผงพายกุมารปู่ทิม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ส่ำนี้ล่ะ